ตอนเช้าตอนเข้าแถวเสาธงเคยโดนออกไปยืนหน้าเสาธงบ้าง
เคยครับ
เล่าให้ฟัง
ตอนนั้น
ตอนนั้นเรียนลูกเสือ อืมแล้วเราเป็นหัวหน้าหมวดหัวหน้าหมู่แล้วก็เขาก็สลับกันทุก เพื่อเคารพธงชาติ
ตอนไหนเรื่องอะไร หรือเล่าไปเลย ก็ ที่จำได้เลยคือมปลายช่วงที่เราแบบ มันเตรียมเอ็นอะแล้วแบบเด็กก็จะอ่านหนังสือกันนู่นนี่นั่นคือโรงเรียนเป้มันบังคับให้เรียนจบมหกให้เร็วๆ
แล้วตอนที่เข้าแถวเอ่อนั่งฟังคุณครูพูดทุกเช้าเนี่ย รู้สึกยังไง
มันร้อนอ่ะคือแดดมันแรงแล้วก็แบบ ต้องนั่งนานมาก แล้วครูพูดยาว คือ
โรงเรียนเราวัดกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยกระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ยกระโปรงสั้นเกินไปครึ่งเซนเงี้ยก็ต้องไปยืนตากแดดให้มาเซอร์มายืนแบบว่านี่นี่นี่คนนี้กระโปรงสั้นเกินไปเอาไม้บรรทัดฟุตเหล็กมาวัดแล้วก็ตัดเย็บกันตรงนั้นให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ
ตอนเช้าเช้าเราอยู่วงดุริยางค์ แล้วครูเขาจะแบบเราอยู่วงดุริยางค์แล้วเราก็อยากแสดงออก ทีนี้ เพื่อนเราก็ตีเบลนิ่งหน่องอ่ะนิ่งหน่องนิ่งหน่องแล้วเราก็เลยเห็นกองแท็กเราเห็นกองแท็กกับกองทอมมารวมกันเราก็อ่างั้นเล่นเพลงชาติเลยตึงตึงตึงแต่เราตีเป็นจังหวะตึงตะตึงตึงตะตึงตะตึงตึงตะชิงตะตึงตึงสักพักคนก็มามุงเยอะยิ่งเยอะเราก็ยิ่งแบบออกของไงตีให้ดังขึ้น สักพักก็มีโอกาส นักเรียนที่อยู่ในห้องดุริยางค์ทั้งหมดกรุณามาหน้าเสาธงด่วน แล้วก็ออกมายืนกันหน้าเสาธงเออแล้วก็โดนตีต่อหน้าเสาธงก็เออตอนนั้นก็เกิดเลยผู้หญิงก็รู้จักทาเลย ทาสามชาติทาสามชาติ
แล้วก็หัวหน้าหมวดก็จะเป็นคนดึงธงชาติเออเราก็เราก็มองเห็นละแต่เราเราไม่รู้เรากะน้ำหนักไม่ถูกเราก็ดึงประเทศไทยดึงดึงใหญ่เลยดึงสาวสาวสาวจนได้ยินเสียงพอแล้วพอแล้วเราก็พอพอแล้วเราดึงพึ่ง ธงชาติก็หล่นลงมา โดยที่เพลงยังไม่จบ แล้วทุกคนก็นิ่งๆมันมีแผ่นเสียงสะดุดอ่ะเจอเจอ ประเทศมันก็จะแบบร้องต่อ จนจบแล้วเราอ้าวแล้วธงชาติมันหล่นแล้วทำไงอ่ะ เราก็เราก็ทำท่าแบบเออกูก็ดึงอย่างนี้ก็ได้ แต่ตากูมองนู่นแล้วกูก็ดึงอย่างนี้
เลยเป็นไม้มาตั้งแต่วันนั้น
ไม่ไม่รู้นะเออ อันเนี้ยเราอายมาก
โมเมนต์ที่แย่ที่สุดในช่วงมัธยม ตัวหดเหลือแค่แบบว่าเท่ามดแดงอะไรเงี้ย
เอาจริงๆนะ ไม่เกี่ยวเรื่องการเรียนเลยอะเรื่องผู้ชายล้วน
Moment ที่โดนทำโทษต่อหน้าเพื่อน ในโรงเรียน
อืม
โดนโดนด่า โดนด่าไม่ไม่ไม่ค่อยโดนนะแต่ถ้าแบบถ้าอายสุดนี่
คือแบบว่าชีวิตเนี่ยไม่เคยแบบไปจีบใครเลยนะ เพราะว่าแบบจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบฟอร์มเยอะมากแล้วก็แบบเขินผู้ชาย แต่
ขอโทษ
แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งตอนมมสามมสามจำได้เลย คือแบบว่าเรารู้สึกว่าเพื่อนในกลุ่มมีแฟนกันหมด เออเราจะยังไง จะยังไง เราก็เลยฮึบแล้วก็ เอาของขวัญอะที่ฮิตฮิตสมัยนั้นอะ เออใช่ดาวกระดาษใส่โหล ใส่กล่องผูกอย่างดีเอาไปให้รุ่นพี่ที่จริงๆก็ไม่ได้ชอบมากหรอกแต่แบบเพื่อนมันมีแฟนหมดแล้วอะเราอยากทำบ้างเราคิดว่าแบบเฮ้ยเราก็โอเคมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปให้ react ของเขาคืออย่างนี้ ออกไปออกไป เอาไปเลยน่าเกลียด อู้แล้วเขาแบบวิ่งหนีเราอะ เฮ้ยกูเป็นผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโดนผู้ชายปฏิเสธอะเขายังไม่ทันฟังว่าเราพูดว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพวกเป้อย่างเงี้ยก็คือสิ่งที่ครูให้หรือที่เขาสอนอยู่ในห้องมันไม่ค่อยได้อะไรเราก็จะอ่านหนังสือเองแล้วบางทีเรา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 รู้ไปเยอะแล้วเรารู้ไปไกลอะไรเงี้ยแล้วเวลาอาจารย์เฉลยในห้องแล้วมันแล้วมันผิด ก็เป็นอีพวกปากกล้าเถียงเขาอะไรเงี้ยครูก็ ปี๊ดใส่เลยแล้วก็แบบโดนด่าประเภทแบบ จำไม่ได้แล้วล่ะว่าเขาด่าว่าอะไรแต่เรื่องที่เรื่องที่เราไปฉะกับครูบ่อยๆจะเป็นเรื่องประเภทเนี้ยคือแบบมันผิดอะเราก็แค่อยากจะบอกว่ามันผิดแล้วมันคืออันนี้ไม่ใช่หรอเราอยากไปคุยกับเขาแล้วเขาก็แบบไม่ ไม่ไม่ฟังไม่ใช่อย่างนี้
เราก็แบบกับเพื่อนในห้องคิดว่าเฮ้ยแม่งไม่ได้หรอกตัดผมสั้นผมเกรียนเราเด็กมปลายมันต้องแบบผมยาวหน่อยเท่ๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบนัดแนะกับเพื่อนหลายๆคนว่าเฮ้ย เนี่ยเดี๋ยววันนี้เท่านี้นะพอเขาเคารพธงชาติปุ๊บแล้วพอทุกคนลุกจากแถวเราจะไม่ลุกเราจะนั่งอยู่ ที่สนามปุ๊บ เราก็แจกใบปลิวทุกคนเลยเฮ้ยแม่งรุ่นน้องทุกคนรู้ข่าวหมดโอเค ได้ เราบอกโอเคพอถึงเวลาอ่ะร้องเพลงชาติเสร็จอ่ะทุกคนเข้าห้องพักได้ปึ้งปึ้งเราก็ไม่นั่งเราก็นั่งอยู่กับพื้น พอหันไปมองอ้าวไอ้เหี้ยไอ้แจ็คแม่งก็ไปเพื่อนกูแม่งก็ไปก่อนเหลือเรานั่งอยู่คนเดียว จนกูบอกอาจารย์เธอเธอไปนั่งทำอะไรตรงนั้นอ่ะไม่สบายหรือเปล่า เปล่าครับผมผมก็ลุกออกแค่นั้นก็มีเออ
ที่
นี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ ชอบมากเลย นี่ยกให้เลยนะ คือวันหนึ่งอ่ะเราเป็นคนไม่ซักกางเกงในเองอ่ะแม่เราจะเป็นคนซักให้เราประจำ แล้วแม่เราลืมซัก แล้วตอนเช้าต้องใส่ชุด ใส่ชุดพละชุดวอร์มอ่ะ ซึ่งเป็นชุดที่คนชอบถอดกางเกงมากที่สุดไงแล้ววันนั้นไม่มีกางเกงในใส่ เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็เลยบอกเอากางเกงในแม่ไปใส่ละกัน กางเกงในแม่รู้สึกมันๆเหลืองๆอ่ะนึกออกป่ะผ้าลูกไม้หน่อยอ่ะก็วันนั้นก็พยายาม ก็ดีกว่าไม่ใส่วะเออก็ใส่ไปปุ๊บแล้วแม่งเป็นตอนพักอ่ะตอนพักแล้วก็เรียนเรียนยืดหยุ่นอ่ะตีลังกาแล้วครูพละจับกางเกงเราปุ๊บเอ้ยอย่าพึ่งครึ่งแกล้งอ่ะปุ๊บจับอย่าพึ่งกางเกงกางเกงอยู่ในมือครูอ่ะแต่ตัวเรากลิ้งไปแล้วอ่ะนึกภาพเด็กที่เรากลิ้งไปแล้วก็คาอยู่นะแล้วก็กางเกงในสีเหลืองอ่ะแล้วแบบเป็นช่วงพักช่วงคนเต็มเลย <laughs> เราได้ยินได้เรารู้สึกได้ถึงความฮือฮาแล้วก็เงียบอ่ะเงียบทั้งโรงเรียนอ่ะอืม <laughs> แล้วเราก็ค่อยๆถกขึ้นมา <laughs> แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำเลย
และให้ย้อนไปได้ว่าตอนนั้นหน้าตัวเองเป็นยังไงลอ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 งเป็นได้ไหม
โอ้โหแบบ คือ คือมันเป็นพื้นปูนนะถ้าซุกแผ่นดินได้คงจะซุกแผ่นดินหนีอะสิ่งแรกที่เราอยากทำตอนนั้นนะตอนนั้นรู้สึกอยากโทรไปด่าแม่มาก็บอกแล้วไง <laughs> ว่าไม่ใส่กางเกงในดีกว่า <laughs> โคตรอายเลยอะคือแบบเออไม่แน่ไม่ใส่กางเกงในก็ยังดีกว่ากางเกงในเหลืองคือทุกคนมีวันลุกขึ้นมาล้อไอ้ตุ๊ดอะ ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด ทุเรศมากอะเออแต่ชอบแม่มากเลยตอนนี้ชอบเลย
เรียนไทยอ่ะครูเหมือนครูอยาก
โรงเรียน
ผมเนี่ย
หาอะไรทำอย่างเงี้ย
ของเราโดนนี่ฉันทำ ฉันทำผมบ๊อบเสร็จแล้วทีนี้ อีลาสีเสาธงไม่เป็นไร